あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこう。
อันยองนะคะทุกคน เย้อยู่กับฟุยนะคะ หรือว่าฟายูนี่เองนะคะ ในเกม pangya กันอีกเช่นเคยค่ะ และนี่คือการเปิดถุงดำ EP 8 แล้วนะคะทุกคน เย้ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 10M ของเราเนี่ยนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างแน่นอนค่ะ 10M ของฟุยนะคะ ได้มา 12 เหรียญเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เย้ แน่นอนค่ะอันแรกไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> แน่นอนว่าไม่ได้เหมือนเดิมอะนะ <laughs> มันก็คงแบบมันคงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์ผู้อีกแล้วใช่ไหมประมาณ <gasps> อ๋อ อ๋อ คืออ๋ออันนี้มันชุดเมื่อกี้มันชุดลูเซียใช่ไหมแบบเป็นลูเซียใช่ไหมล่ะเป็นลูเซียเมื่อกี้แบบฮึ สองอันออกเลยเหรอแบบออกอันที่สองเลยเหรอปกติมันจะไม่ค่อยออกอันแรกๆไง <laughs> รู้สึกแบบอีกใจหนึ่งก็แบบดีใจนะคะแต่แบบอีกใจหนึ่งก็แบบ จริงเหรอวะ <laughs> ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะมีอีกสักอันให้ฟุยหรือเปล่านะเพราะแน่นอนนะคะว่า 10M ของเราเนี่ยมักจะได้การันตี1อันเสมอ แต่ว่าเราจะดูว่าเราจะโชคดีแบบได้เพิ่มมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ ไป จะหมดแล้วนะ นะคะเหลือ5เหรียญแล้ว5เหรียญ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  ก็ยังไม่ได้ เวลาเปิดถุงอะนะคะปุยเนี่ยมักจะคิดที่แบบว่าแบบ อารมณ์แบบ ขอการ์ดเยอะๆเพื่อที่จะเอาการ์ดเนี่ยนะแบบไปเปิดต่อ เผื่อแบบเราจะได้ฟุกได้ SC มาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาละค่ะจะหมดแล้ว2เหรียญสุดท้าย คลิปมันก็อาจจะสั้นๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราตัดท่อนถุงดำกลับไป <gasps> อันนี้มัน ชุดแมวใช่ไหมชุดแมวใช่ไหมได้ชุดสัตว์แล้วชุดสัตว์ใช่ไหมชุดสัตว์ใช่ใช่มันคือชุดสัตว์เมื่อกี้เกลแคทปะอะไรอ่านไม่ทันแบบไม่ใช่อ่านไม่ทันแบบอารมณ์แบบกำลังตกใจอยู่แบบเอ้ยไปดูเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า นี่ไงอันนี้คือชุดแบบชุดรูเซียรูเซียอันนี้ชุดสัตว์ใช่ไหมอะชุดสัตว์เอ๊ะ ชุดสัตว์มันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม ไม่หวัง อยากได้ชุดสัตว์เราจะเอาชุดสัตว์อ่ะ มาดูลูเจียก่อนดีกว่าอันนี้เป็นพินเซตนะฮะเป็นชุดที่แบบถ้าจำไม่ผิด ชุดเมื่อกี้ชุดแมวเป็นของเซหรือเปล่า แต่นี้ก็ลูเซียก็สวยดีนะ รู้สึก fail fail อะเพราะว่าความที่เราแบบอยากได้ชุดสัตว์อะแกคือแบบไม่อยากได้ชุดสัตว์อะค่ะแต่แบบรู้สึกแบบผิดหวังแบบ ไม่รู้จะพูดว่าผิดหวังหรือยังไงดีแต่แบบ นี่ไงเราอยากได้เป็นชุดสัตว์อะค่ะแบบ ไม่ใช่อันเนี้ย <laughs> อยากได้เป็นชุดสัตว์อะค่ะ เจ๊อะ อะไรเนี่ย ทำไมอะ <laughs> ไว้เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันนะฮะ เรามาดูว่าเผื่อเราจะมีแบบ SC สักอันมีไหมแบบทำให้ใจชื้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบขอ SC ได้ปะแบบ SC อะค่ะ SC SC ได้ไหมได้ไหม โอ้โห SC มากเอาแลไปก่อนนะคะเพื่อน หมดแล้วค่ะเนี่ย เฮ้ยโอเคได้ SR บิลลี่มาเป็นเพิ่มช่อง โอเคค่ะอ่ะโอเคงั้นเราขอจบคลิปนี้แล้วกันนะแต่มันอาจจะผิดหวังสำหรับฟุยนิดนึงเพราะฟุยอยากจะได้ชุดสัตว์มากๆเลยนะคะงั้นเราเอาไว้เจอกัน EP 9 แล้วกันนะโอเคแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ <laughs> แอบเศร้านิดนึงนะ <laughs> อยากได้ชุดสัตว์อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ